แล้วละจ้า มาเด้อเบิดสู่ผู้สู่คน ก้อยเหนียวแมงละงำ บ่ได้ก้อยเป็นโตพี่น้อง ข้อยตำเอาจักหน่อย นี่ผักก็มีนี่ล่ะ ผักชีลาว กวางตุ้ง ผักกาดหิน หมากถั่วพู มะเขือ สี่สาห้าหน่วย มาเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี มาเด้อจ้าพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า หิวข้าวอย่างรุนแรงเลย มา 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 ก้อยเหนียวแมงละงำ สามหน่วยเลย สิเว้าหยังสู่ฟัง มีคนว่าให้ข้อย ย้อนแสง สิเปิดร้านหรือสิหาอยู่หากิน ก็เปิดร้านขายของมันบ่พออยู่พอกินเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ด หาแนวอยู่แนวกินมาเสริม หาแนวกินมาเพิ่ม มาเสริม มันก็ลดค่าใช้จ่ายเฮาลงไปอีก แม่นแล้วหมู่เจ้าบ่อึดเงินบ่อึดคำ เงินคำกำแก้วมันหาง่ายล่ะหมู่เจ้าเนาะ ถอยลูกถอย เฮ้ย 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 มันสุดจั่ว มันคือสิได้กินดีหั่นข่อย ผู้บ่อึดเงินบ่อึดคำน่ะ ผู้รวยแล้วนั่น เอาเนี่ย ลูกข่อย โพดอีหลีเด้ ข้อยบ่ได้สนใจดอกพี่น้อง ข้อยเฮ็ดข้อยก็ได้ ข้อยหาข้อยก็ได้กิน ข้อยบ่หาข้อยบ่เฮ็ดข้อยก็บ่ได้ ผู้อื่นบ่ได้มาได้มาเสียนำข้อยเนาะ ร้านข้อยถึงข้อยสิบ่เปิด ข้อยก็จ่ายคือเก่าค่าเช่าหั่น บ่แม่นว่าข้อยบ่จ่ายเนาะ ค่าเจ้า เอาค่าเจ้าว่าซั่น ค่าเช่าข้อยก็จ่ายซุเดือนซุเดือนอยู่แหม มีหยังเนาะ แม่คอนกับหลาน เออ น้ำตา ที่ไปเฮ็ดไปหานั่นกะ อยากซอยลูกซอยผัว อยากลดภาระซอยผัว แมงขี้ลายมันก็ตุ้นกันไปอยู่เด้ 5 บาท 10 บาท ข้อยบ่แม่นผู้รวยแล้วเนาะ ข้อยมันหาเช้ากินค่ำ ดีบ่ดี หาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้เลย เห็นบ่ ลูกแมวข้อยอยู่ทางหลัง บางหนึ่งหันมานอนตำขากล้องข้อยอยู่ตึงๆ วะ เจ้าบอกว่า เจ้าเรียนจบสูง ถ้าสมมุติว่าเจ้าอยู่สูงกว่าเขานั่น เจ้าอย่าก็ไปว่าให้คนเขาต่ำกว่าเจ้าของไหมล่ะ อย่าไปว่าให้เขา ถ้าเจ้าว่าเจ้าของเป็นผู้คักเติบ ผู้คักเติบแล้ว ก็อย่าไปว่าให้เขา อยู่ซื่อๆ แบบผู้คักเติบ บ่ได้เครียด แล้วแต่สิว่า แล้วแต่เธอ ว่าหยังมาข้อยก็บ่รับ บอกเลยว่าข้อยบ่รับ ขอให้กลับไปนะจ๊ะ ขอให้กลับไปนะจ๊ะที่รัก หึ คือกล้าว่าบ่ติ ข้อยเห็นวัยรุ่นเขาเจ้าบอก มดกัด มดตกมาจากต้นหมากมี่อะ คลิปนี้โพดผัก จักมันเป็นอิหยังเลย ชีวิตข้อยนี่ก็ได้ ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ บ่เคยไปนั่งเว้าพื้นไผ บ่เคยไปนอนเล่นเฮือนไผ มีหยังก็เฮ็ด หน้าเวียกหน้างาน คันมีเวลาว่างข้อยก็ไปซอยอีพ่ออีแม่ เปิดร้าน มันเนาะ ก็ฮู้ก็เห็นอยู่ เฮาขายของ สมัยเดี๋ยวนี้มันเป็นจั่งใดก็ฮู้ก็เห็นกันอยู่ ก็บ่อยากเว้าอิหยังหลายดอก ก็ไปหาถ่ายคลิป พอให้มันมีรายได้เสริม ตื่มกันไป 5 บาท 10 บาท ข้อยบ่แม่นผู้คักเติบเนาะ ข้อยเป็นคนหาเช้ากินค่ำ แซ่บ ก้อยเหนียวแมงละงำ แกมผักสดๆ สุดยอดของความแซ่บ ข้อยอยู่ไสก็บ่ลืมดอก อาหารอีสานบ้านเฮา กินอย่างอื่นมันก็บ่อุ่นท้อง โดนแล้ว สิไปกินต่อยอยู่ ข้าวก็ติดมือ ลองขาตั้งกล้องใหม่เด้ โอเคอยู่ โอเค แม่สอนอยู่ กินผักว่ามันต่อ ไปเลยเด้อบัดนี้ สิไปเล็มต่อหลังไมค์อยู่ หนีจากเบิดสู่ผู้สู่คน ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดอิหยังให้ทั้งหลายทั้งปวง โอ้ มันเลี่ยมตา ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดโควิด-19 รวยเฮงปัง รอดเลขมาหนึ่ง บาย โอ้ เลี่ยมตาเนาะ